สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผมช่อง Gx Too กันอีกแล้วนะครับพี่ๆนะวันนี้ก็ผมพาพี่ๆกลับมาล่าท้าผีกันในบ้านร้างอีกครั้งนะครับนะต้องบอกว่าวันนี้เรามาตอนกลางวันไม่ได้มาตอนกลางคืนแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าบ้านร้างหลังนี้มันไม่ใช่บ้านธรรมดาพี่มันมีเสา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเสาตกน้ำมันนะพี่นะเสาตะเคียนทองนะครับผม เสาต้นเสาตะเคียนนั่นแหละเสาตกน้ำมันตั้งอยู่ในใจกลางป่าลึก วันนี้ผมตั้งใจอยากจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาสำรวจดูความหลอนของบ้านหลังนี้กันดูต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้หลังใหญ่มาก นะก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยมันจะเฮี้ยนมันจะแรงหรือเปล่าก็เข้าไปดูกันดีกว่าพี่เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันเลยไป เลย นี่เลยครับเพื่อนๆหลังนี้เลยนะครับผม นะต้องบอกว่าหลังใหญ่มาก
นี่ทุกคน
เดี๋ยว สำรวจหลังบ้านก่อนนะก่อนจะเข้าไปในตัวบ้าน
แต่ว่าในบ้านนี่รกมากเลยนะสอน
ตกจริง
นะก่อนที่จะมารับชมคลิปนะผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ตามให้เราทั้ง3ด้วยนะครับนี่ก็จะมี Gx Too แล้วก็พี่ตั๊กนะครับผม
แล้วพี่ดูรอบๆบ้านนะพี่นะ
วันนี้เรามากัน
เต็มไปด้วยป่า
กลางวันเลยทุกคน
อยู่กลางป่าจริง
เรามาคืนบ่อยแล้ววันนี้เราก็เลยลองมาล่าท้าผีตอนกลางวันแรกเลยนะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอดีหรือเปล่าวันนี้
อันนี้จะเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน
ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเจทัวร์นะวันนี้เรามาล่า
อะไรนะวันสุดท้ายของผม
ล่าผีกลางวันเลยไง
วันนี้ก็สเต็ปเดิมทีมงานเดิมนะพี่นะวันนี้มากัน3คน
ครับสวัสดีครับ
นะมีเบสมาด้วยคนหนึ่ง
ผมเช่นเคย
เบสคนอะไรนะ
คนเดินป่าล่าผีนะครับไม่ใช่
ล่าผีผีอะไรอ่ะ ฮะ
ผีกันล่า
<laughs>
ตอนนี้ทุกคนสภาพบ้านนะ
พร้อมยัง เฮ้ยบ้านมีห้
เฮ้ยมันมีข้างล่างว่ะสอน
บ้านมันก็ใหญ่
องใต้ดินด้วยนี่หว่า
บ้านมันก็ใหญ่แต่มันไม่มีคนอยู่
ทุกคนมันมีห้องใต้ดินด้วยนะ
มันเขาพยายามปิดไว้นะ เขา
ไม่มีอะไรปะ
ไม่มีหรอกเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเตะดิตกใจ
มืดมาก
ไม่เลยเลย
ไม่มีอะไรตรงนู้นนะมันมีอีกนะสอน
ไม่มีอะไรทุกคน
เก็บของได้เยอะเลยอ่ะ
เก็บไปสอนแล้วนั่นคนเลยนะเนี่ย
เก็บไปเบมิดเลยอ่ะแบบเนี้ย
ผมถึงบอกว่ามันเรียกว่ามันทางสอนแล้ววันนี้สอนได้ท้ายคลิปกับเราคลิปสุดท้ายเสียงอะไรวะ
เฮ้ย ปวดท้องอ่ะ
ไม่ทุกคนได้ยินปะ สอนได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างบนบ้าน
บ้านมีคน
ในบ้าน
ไป
อยู่มา
หลังใหญ่เหมือนกันนะพี่ ดูดิ
ทุกคนดูดิรังใหญ่อยู่นะครับผม
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ไม่ถึงของมึงใหญ่ไหม
เอาเลย
เอาเรื่องอ่ะเดี๋ยว
<laughs>
โคตรเต็งอะบอกเลย
เอ้ยใช่ต้นนี้ป่ะ
ไหน
ที่อะไรน้ำมันอะไรที่มึงว่านั่นอ่ะ
ไม่นี่มันเสาเอกว่ะเสาบ้าน
ใช่ ใช่ใช่นั่นนะเห็นปะ
มีแบบสายสิญจน์ผูกไว้ด้วยอ่ะ
ใช่อะ
ผ้าสามสีผูกไว้ นี่นะพี่นะก็เป็นเสาต้นนี้นะครับผมที่เขาผูกกับผ้าสามสีไว้ นะแล้วก็มันเฮี้ยนจนเขาอยู่กันไม่ได้พี่
ใช่น่าจะล้างทุกคนดูสภาพดิ
ใช่
ดูสภาพดิน่าจะล้างนานจัดอะ
เคียงข่าวเต็มเลยเนาะ
อืม
แต่ไม้เมยใหม่หมดเลยอะ
ใช่
ดูขี้อันนี้ไม่ใช่ขี้ข้างคาวน่าจะเป็นขี้นกอ่ะ
เรียกไม้ดีอะ
ขี้นกพิราบ ล้างมากี่ปีแล้วนะเบ้ที่ลุงเขาบอกอะจำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้อ่ะเขาบอกอะไรไม่รู้
ประมาณเกือบ10 ปีเองมั้ง
10 กว่าปีได้แล้วอ่ะ
โอ้โห
ผมก็บอกให้อยากให้เรามาลองมาล่าท้าผีมันนะ
ใช่อยากให้เรามาดูไง
เพราะ ที่นี่แม่งเขาบอกว่าแบบสุดเหมือนกันที่นี่
เขาแนะนำให้เราไง
สุดตีนใช่ไหม
สุดตีนเลย
สุดจัดอ่ะ
ขอที่นี่แม่งเฮี้ยนเหมือนกันกลางคืนคือแบบ
กลางคืนโคตรเฮี้ยนเลยนะเขาว่าแต่เราอยากจะมาดูไง
เขาว่ากลางคืนเขาแบบเดินผ่านนะมีคนเดินผ่านของป่าเดินผ่านเนี่ยเขาจะเจอคนนะ
เฮ้ย มึงเคาะกูรู้อย่าเคาะอย่าแกล้ง เฮ้ย มีใครมาดูดปุ้นแถวนี้ป่าวะ
อะไรนะ
ไม่มีนะพี่นะ
ก่อนชิมเลย
ไอ้นี่มันอันนี้น้ำมันป่าวะเบ น้ำมันหรือน้ำเปล่า
โอ้นะ เฮ้ย
นี่เป็นโคมไฟนะพี่นะ
โคมไฟเก่าด้วย
โคมไฟเก่านะที่เขาใช้กัน คนในอดีตจะนิยมใช้กันนะพี่นะ ผมจำได้สมัยตอนผมเด็กๆเนี่ยบ้านผมก็ใช้เหมือนกันนะอันเนี้ย
แต่กินข้าว
เมื่อก่อนอะเราก็เคยใช้อยู่เราก็ได้ใช้อยู่
ใช่
เปิดกระเป๋าพี่นะ
เฮ้ย
เอากลับไปเลยตัก
เอาเขาไปตามกลับไปทำไงวะ
เปิดกระเป๋าเลย โอ้ย
เจอของดีว่ะเบ
อะไร
ถือดิ
ทำอะไร
เป็นนักรบเก่า ฝุ่นเต็มเลยวะใส่ดีเปล่าวะ
เดี๋ยวไปกลัว
ไปเอากล้องไปดิ
เสียงอะไร
ใครวะ
มันมองขยับ
เมื่อกี้เห็นหม้อขยับเลย
เออ
ใครครับ
มีใครอยู่หรือเปล่าครับ
มีคนอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร เอาเออใครนะเบส
ใครครับ
เฮ้ยทุกคนใครวะเนี่ย
ใครวะคนบ้าวะ
ลุง
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เอาแล้ว
ฟังดูวะ
พวกมึงเช็คในบ้านให้ทั่วก่อนนี้มีใครอยู่ปะ
เออ นี่ไง
ไหน
ในยางพวก
เยอะเลย
เดี๋ยวจะระวังเฮ้ย
ประตู
ใครปิดประตู
สอน คนประตูมันปิดอ่ะ
ว่าคนวะ เมื่อกี้มึงเห็นไหมผมยาวๆอ่ะ
เออดิ ใครวะ
ใครครับ
เขาไปทำอะไรกัน
เอ้ย ลุงบ้านอยู่นี่เหรอครับลุงอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ลุงผมแค่ มาถ่ายวิดีโอเฉยครับ พอบ้านหลังนี้เฮี้ยนก็เลยมาถ่ายครับ เงียบอ่ะ เงียบมันพูดไทยนี่วะ เปิดแล้ว เฮ้ยถือมาถืออะไรน่ะ โอ้
เฮ้ย
สอน
ปิดไอ้เบรกเข้ามาดิ
ไปแล้ว
ใครวะ
เฮ้ย
เขามาทำอะไรกัน ออกไป
หาไม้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 
ล็อกก่อน โหเมื่อกี้
ใจมึงเมื่อกี้มึงก็โดนก็เป็นฟาดนะยังอยู่วะ เบบู
ยังอยู่ปะ
ไป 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 โอ้ยเสียงประตู เสียงขวานใครเปิดวะ
ไปแล้วสิ
ยังไง
ไม่เจอแล้ววะ
ไม่ใช่เฮีย ตักเปิดประตู เปิดดิเปิดประตูดิไอ้เหี้ยเอ้ย
มาแล้วก่อน
เปิดประตูดิ ไป
ไอ้เบ้อะ เฮ้ย
ไอ้เบ้
เบ้
ปล่อยเพื่อนกู
ไอ้เบ้เบ้เลยวะ
ไอ้เบ้อยู่ในห้อง ตักถือดิ
เบ้เร็ว เบ้ออกมาเร็ว เร็ว ครับ
ตัก มันมีคนอยู่วะ
เป็นใครวะ
โอ้
เป็นไรเปล่า
โดนตีป่ะไม่โดนไม่โดน เตะโดนไม้
ลุงเขาบอกเฮียนมันเฮียนอย่างงี้เหรอ พี่พ่าย
ได้เห็นพ่อผีแล้วมันมีคนอยู่
ลุงว่ามาเจอผี
เหมือนคนสติไม่ดีเลยอ่ะ
เจอคนบ้า
คนบ้าป่ะวะสอน
อาจจะไม่บ้าหรอกแต่ว่าเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาอยู่
เราออกนอกบ้านยังไงวิ่งได้
น่าจะเป็นคนดุอะ
ยังไงเราก็วิ่งทันเนี่ย แล้วสภาพมันดุเอ้ยเฮ้ยประตูปิดเอง
ปิดบ้านไปแล้ว เอาให้เราเข้าไปดูอีกป่ะ
ผมดูข้างหลังอ้อมข้างหลังวะ
จะมีหน้าต่างอยู่ตรงนั้น
ไปดูดีกว่า
มันไม่ตาย
อย่าไปเข้าใกล้นะ เดี๋ยวมันทำร้ายเอา
เต็มเลยนะพี่เมื่อกี้ผมเกิดไม่รอดแล้วนะ
พี่เจอนะอยู่ข้างในนะทุกคน
แต่ว่าเหมือนมันจะไม่ทำร้ายเรานะมันแค่ขู่ๆอะ
มันขู่ให้เราออกไปเหมือนมันไม่อยากให้เราเข้ามายุ่งอ่ะ
หนูโลกมาหาบ้านแล้ว แล้ว
ลุง
ลุงบ้าแล้ว
หรือป้าวะ
สอนไอ้สอน มึงดูดีๆ
น่าจะเป็นผู้ชาย
สอนมึงดูดีๆสอนมึงเจอไหม
ไหนมันอยู่ไหน
นู่นน่ะมึงดูดูทุกคนเห็นปะ
ไม่เห็นเลย
มันอาจจะไม่เห็นเลย เอา
มันโยนอะไรเข้ามาวะ
ไม่รู้
น่าจะห่วงที่มากด้วย เหมือนเราบุกรุกที่เขา เราไม่รู้จริงนะทุกคนว่าตรงนี้มีที่อยู่นะ
โอ้ย
เรารู้แค่ว่าลุงเขาให้เรามาดูเขาบอกตรงเนี้ย มันมีเหมือนลุงเขาเจออะไรประหลาดประหลาดดูอะ
ตอนนี้ก็คือเหงื่อแตกกันหมดแล้วครับพี่
มันเดินออกมาบ้านแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยต่อเบียร์เดี๋ยวก่อนนะอยู่ข้างระวังข้างนะ
มันเดินออกจากบ้านเราตัก
มันเดินออกจากบ้านแล้ว
เอาไงดีวะไม่ผีไม่เจอแล้วเจอคนกลับไหมพวกกู
เดินมาแล้วใช่ไหม
มันมานี่แล้วสอน
เหมือนไม่ได้ทำสอน กำลังออกครับกำลังออก เหมือนไม่ได้ทำแล้วเดินมาแล้วมันมาแล้วสอน
ใจเย็นๆพี่
เหมือนจะไม่ทำมันจะไม่ทำสอน
หลาซุย
ไป
ออกดีวะ
ผมกลับด้วยพี่
เบี้ยออกดีวะ
ก็ โอเคทุกคน
ไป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 
กลับดีกว่า ไม่เจอพี่ทุกคนเจอ เหมือนคนบ้าเลยคนสติไม่เต็มนะ
โอเคครับเพื่อนๆก็บ้านหลังนี้มันไม่เจอผีนะพี่นะเจอคนนะครับผมโอเคก็สรุปมันมีคนก็คือเราจะไม่เข้าไปก่อกวนเขาไม่เข้าไปวุ่นวาย
ใช่
นะยังไงก็ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะพี่นะ โอเคครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ไปที่
คลิป
ครับไว้เจอคลิป
อื่นดีกว่า
ผมก็
หน้าครับผม
โอ้ย
กดไลค์กดแชร์